Bass in your face.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยอีกหนึ่งคันนะครับที่ฟอร์ดพระประแดง วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถสวยๆอยู่ด้านหลังพี่ชัยนะครับอีกคันหนึ่ง เป็น Ford Next Gen Ranger XL Plus นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่ดาว 59,000 นะครับถึง 39,000 ก็ ลองมาดูครับว่ามีอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถเด่นๆอีกหนึ่งคันสำหรับวันนี้ เป็นรถ Ford Next Gen Ranger XL Plus นะครับ นี่เราเอาการแบบนี้เลยรถสีดำ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมใกล้ๆนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบนะครับ170แรงม้า405 นิวตันเมตร ดูด้านข้างก็โปร่งนะฮะ มีความนูนออกมาสวยมากๆนะฮะ ไฟหน้า เป็นไฟหน้าขนาดใหญ่นะครับกับไฟเลี้ยว ถือว่าเด่นนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบ reflector นะครับเป็นระบบมา ให้ความสว่างมากๆนะครับ อันนี้จะเป็น แบบหลอดไส้นะครับ หลอด หรือว่า ใหญ่เอาการข้างล่างนะครับก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ ตัวนี้เลยก็เป็นกระจังหน้าของฟอร์ดนะครับ นี่ มีเสน่ห์มากๆสำหรับรถรุ่นนี้ สีดำ ชายล่างนะครับก็เป็นกันชน สีดำนะครับพร้อมทั้งห่วงลากจูง ด้านข้างนี้ก็ คิ้ว3นิ้ว สีดำด้านนะครับ แล้วก็แม็กยางนะครับก็เป็นแม็กของ Bridgestone ครับ ก็เป็นของฟอร์ดเลยถือว่า เด่น อย่างนี้ บ่งบอกคำว่าเทอร์โบพร้อมรูระบายความร้อน คันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับพร้อมปล่อย กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ บันไดข้างนะครับก็มาพร้อมกับตัวรถสีดำ อันนี้ติดคิ้ว สาดเรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อย ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลย เด่นมากๆครับ นี่ครับ ดวงไฟก็ใหญ่มากขึ้นครับ รุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังนะครับ มีกล้องมาให้ด้วยพร้อมกับ โลโก้คำว่า Ranger นะครับ มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ถือว่าหล่อเหลาเอาการนะครับสำหรับรุ่นนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็มาพบที่โชว์รูมได้นะครับ ขอบกระบะก็จะมี ขอบพลาสติกนะครับพร้อมเจาะรูเรียบร้อยแล้ว มีกระบะ liner ใหญ่มากพื้นที่กว้างขวาง ตัวนี้เป็น Open Cab นะฮะ เป็น Open Cab สูงยกสูงนะฮะ ก็ลุยน้ำได้เลยครับ80 เซนไม่ต้องกลัวครับ ก็ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานแบบสุดคุ้มนะครับ ดวงไฟแบบ ตรงฟรีแคมป์ขนาดใหญ่นะฮะ เด่นนะครับรถสีดำ สีดำของฟอร์ดเราจะเป็นสีดำเงา ก็ สุดยอดนะครับ รุ่นนี้ภายในก็จะมีแอร์แบ็กนะฮะ2ลูกนะฮะ มีหน้าจอขนาด Sync 4ฮะ 10.1 นิ้วเหมือนกัน วันนี้เขาจะรีบปล่อยแล้วก็ พี่ชัยก็เลยไม่ขออนุญาต เอากุญแจมาเปิดภายในให้ดู สนใจทักมานะครับเรามีโปรโมชั่นดาว 39,000 ก็ได้รถแล้ว นะครับ โอเค ข้างบนจะเห็นนะ รถหลายรุ่นหลายคันที่รอปล่อยอยู่นะครับสำหรับตรงนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชัยด้วยนะครับกด Subscribe กดถูกใจพี่ชัยด้วย ขอบคุณครับสวัสดีครับ สำหรับรถรุ่นนี้ลูกค้าท่านใดนะครับต้องการรถนะครับก็สามารถโทรหาพี่ชัยได้เบอร์ 0925635369 หรือ LINE นะครับ WWWN55 ฝากกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ